ก็ต้องขอขอบคุณบุคลากรทุกคน ที่ให้การดูแลเอาใจใส่
ตลอดเวลาที่อยู่ที่นี่เนี่ยคุณพยาบาลแล้วก็ทีมแพทย์เนี่ยดูแลลูกหนูอย่างดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับผมขอขอบคุณที่ช่วยให้ผมมีชีวิตกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ขอขอบคุณคณะแพทย์และพยาบาลทุกท่านนะคะที่ช่วยดูแลบุตรหลานของเราให้ดีเหมือนลูกหลานของท่านภายในครอบครัวเลยค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอขอบคุณโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์นะคะที่ให้โอกาสดิฉันได้มีส่วนในการดูแลคนไข้ตามปณิธานของโรงพยาบาลที่ว่าเราจะดูแลคนไข้ทุกชั้นทุกวรรณะไม่ว่าจะคนไข้ยากจนหรือร่ำรวยนะคะขอขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณคุณหมอและพยาบาลที่ดูแลกันอย่างเป็นกันเองขอบคุณค่ะ
ขอขอบคุณที่ทำให้มีวันนี้ได้เกิดใหม่มาใช้ชีวิตได้มีความสุขกับลูกๆอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ขอบคุณที่สร้างปาฏิหาริย์ในชีวิตให้กับหนูค่ะ
ขอบคุณที่ทำให้ลูกแม่มีชีวิตใหม่ค่ะ
ขอบคุณในความเป็นกาชาดนะคะที่ทำให้เราทำงานที่นี่ได้อย่างมีความสุขโดยที่ไม่แบ่งชนชั้นวรรณะค่ะขอบคุณค่ะ
ครับก็ขอบคุณโรงพยาบาลจุฬานะครับที่รับความอบอุ่นที่เป็นอย่างยิ่งเหมือนกับบ้านหลังที่สองเลย
ขอขอบพระคุณค่ะที่ให้โอกาสเจี๊ยบในการมีชีวิตอยู่แล้วก็ทำให้เจี๊ยบได้เป็นคุณแม่ด้วยค่ะ
ภาคภูมิใจแล้วก็มีความสุขทุกวันที่ได้ทำงานที่นี่ค่ะขอบคุณค่ะ
ตลอด ยี่สิบ ปีก็รู้สึกว่ามีความสุขกับการทำงานที่นี่นะคะแล้วก็มีความภาคภูมิใจมากค่ะขอบคุณค่ะ
รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้ดูแลผู้ป่วยทุกคนในโรงพยาบาลจุฬาครับขอบคุณครับ
คุณหมอพยาบาลดูแลเราอย่างดีเลยค่ะ โดยที่ไม่รังเกียจอะไรเลยคุณหมอน่ารักทุกคนพยาบาลน่ารักทุกคนเลยค่ะ
ทุกอย่างดีหมดนะที่จุฬาดีที่สุดนะ
ดิฉันภูมิใจนะคะที่ได้ดูแลทารกเด็กแรกเกิด ที่เพิ่งเกิดมาได้รับความปลอดภัยแล้วกลับบ้านคุณแม่พึงพอใจ
ขอขอบคุณคุณหมอและพยาบาลที่ดูแลเหมือนญาติสนิทขอบคุณมากค่ะ
ภาคภูมิใจในโรงพยาบาลค่ะว่าเปรียบเสมือนเป็นบ้านที่สองของของดิฉันเองค่ะ
ค่ะก็อยากจะขอขอบคุณนะคะทางทีมงานคณะแพทย์แล้วก็คณะพยาบาลนะคะในแผนกของทางโรงพยาบาลจุฬานะคะรู้สึกประทับใจมากนะคะ
ความภูมิใจนะคะก็คือมีส่วนช่วยในการลดขั้นตอนของการปฏิบัติงานให้กับผู้ป่วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ดีใจครับที่ได้ทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลจุฬา งานสารสนเทศเป็นงานที่อยู่เบื้องหลังแต่ก็มีความภาคภูมิใจ
โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์เปรียบเสมือนเส้นโลหิตที่คอยหล่อเลี้ยงชีวิตและจิตใจทำให้ดิฉันมีชีวิตอยู่ได้จนถึงทุกวันนี้ขอบคุณค่ะ
ขอขอบคุณหมอทุกคนเลย ที่ให้ความสนใจดูแลเรา ก็เหมือนให้ชีวิตใหม่เราด้วย
ทุกวันนี้พ่อดีขึ้น แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ ทั้งคุณหมอทั้งพยาบาลที่นี่ดูแลดีมาก ก็อยากจะขอบคุณทางโรงพยาบาล
ขอบคุณทุกท่านที่ รักษาแล้วก็ดูแลพ่อ จากที่พ่อหมดหวังที่จะได้ชีวิต แต่ตอนนี้พ่อได้ชีวิตใหม่กลับคืนมาแล้วพวกเราดีใจและภูมิใจ ขอขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงขอบคุณค่ะ
ค่ะภูมิใจที่ได้เป็นพยาบาลของโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ที่ได้ใช้ความเอื้ออาทรในการดูแลผู้ป่วยขอบคุณค่ะ
ขอขอบพระคุณคุณหมอทุกๆท่าน ที่ดูแลรักษาและพยาบาลทุกๆคนนะดีทุกคนเลยค่ะให้ความสะดวกสบายทุกสิ่งทุกอย่าง ขอขอบพระคุณเจ้าค่ะ
ขอขอบคุณโรงพยาบาลจุฬาที่ให้โอกาสเราได้ทำงานอย่างมีความสุขครับ
ก็ภูมิใจนะคะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยขจัดปัดเป่าความทุกข์ทั้งทางร่างกายแล้วก็จิตใจให้ผู้ป่วยเนี่ยสามารถกลับไปใช้ชีวิตประจำวันได้ที่บ้านนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะที่อยู่โรงพยาบาลจุฬาเป็นเวลา ยี่สิบห้า ปีแล้วมีความสุขมากเลยค่ะ
คุณหมอน่ารักมากค่ะ เจ้าหน้าที่ น่ารักเป็นกัน คนค่ะขอบคุณค่ะ
ไม่ว่าคนไข้จะ ยากดีมีจน หมอกับพยาบาลทุกท่านก็ดูแลด้วยความดีนะดิฉันมีความประทับใจมาก ขอขอบคุณแทนคนไข้ทุกท่านขอบคุณมากค่ะ
ผมมีความภาคภูมิใจมากที่ได้เกิดที่นี่ และได้ปฏิบัติงานที่นี่ ได้รับใช้สมเด็จพระสังฆราชขอบคุณครับ
และการบริการของโรงพยาบาลจุฬานั้นก็เป็นสิ่งที่ดีมากเลยอาตมาได้รับความสะดวกมากในว่าเรื่องการรักษาก็ดีหรือว่า ในเรื่องของการดูแลก็ดี พยาบาลนี่การดูแลได้ดีมากแล้วก็รวมถึงคุณหมอด้วยนะครับ
มีความภาคภูมิใจที่เป็นส่วนหนึ่งขององค์กรค่ะขอบคุณค่ะ
ขอขอบคุณทีมแพทย์ที่ช่วยกันรักษาแล้วก็พยาบาลที่ตึก ที่ช่วยกันดูแลเอาใจใส่ค่ะขอบคุณค่ะ
ภูมิใจนะคะที่ได้ทำงานภายใต้พระนามจุฬาลงกรณ์ดีใจที่ได้ดูแลผู้ป่วยให้หายเจ็บป่วยนะคะขอบคุณค่ะ
ก็ขอขอบคุณทีมแพทย์พยาบาลและก็เจ้าหน้าที่ที่ดูแลลูกหนูเป็นอย่างดีค่ะ
โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์คือชีวิตของผมครับ
ขอบคุณค่ะที่ให้เกียรติทำงานที่โรงพยาบาลจุฬา และมีความสุขทุกวันในการทำงานขอบคุณค่ะ
ก็ขอขอบคุณโรงพยาบาลนะคะที่เขาบริการให้ดีสนใจดี
ขอบคุณค่ะขอบคุณทั้งพยาบาลคุณหมอแล้วก็ทั้งโรงพยาบาลเลย <laughs> ดีทุกคนเลยค่ะ
ขอบคุณมากค่ะที่ให้โอกาสทำงานที่โรงพยาบาลจุฬา
ขอบคุณที่ช่วยผมจากอุบัติเหตุครั้งนั้น ให้ผมกลับมามีชีวิตใหม่ครั้งขอบคุณครับ
ดีใจที่ได้ทำงานในโรงพยาบาลที่มั่นคงและมีความก้าวหน้าในอาชีพขอบคุณค่ะ
ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ค่ะ
ดิฉันภูมิใจที่เป็นส่วนหนึ่งของการดูแลผู้ป่วยศัลยกรรมกระดูกโรงพยาบาลจุฬาค่ะ
รู้สึกภูมิใจที่ได้เป็นที่พึ่งของประชาชนในด้านการรักษาพยาบาลขอบคุณค่ะ
ภูมิใจที่ทำงานภายใต้พระนามจุฬาลงกรณ์ค่ะ
รู้สึกภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการ ช่วยเหลือผู้ป่วย
ภูมิใจที่ได้เป็นเสี้ยวหนึ่งขององค์กรถึงจะเป็นงานเล็กๆแต่ก็ภูมิใจขอบคุณค่ะ
ก็ขอขอบคุณนะคะที่คุณพยาบาลทุกท่านในภาควิชานี้ได้ดูแล
ค่ะขอขอบคุณพยาบาลที่ประจำอยู่ชั้นเจ็ดเนี่ยนะคะแล้วก็อาจารย์หมอที่ดูแลอยู่
ขอขอบคุณ ที่ ให้ความอบอุ่น และให้ความเป็นกันเองกับผม
ขอขอบคุณโรงพยาบาลจุฬาค่ะที่ให้โอกาสลูกมารักษาที่นี่ค่ะขอบคุณค่ะ
มีความภาคภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ค่ะ
ขอขอบคุณคุณหมอพยาบาลที่ใจดีทุกท่านขอบคุณค่ะ
การทำงานเป็นทีมทำให้รู้สึกว่าเรามีคุณค่าขอบคุณค่ะ
ขอขอบคุณโรงพยาบาลจุฬาค่ะที่ให้หนูได้มีโอกาสได้มีส่วนร่วมให้รอยยิ้มแก่คนไข้ค่ะ
ก็ขอบคุณทั้งคุณหมอและพยาบาล ที่ดูแลดีทุกอย่างขอบคุณครับ
ดิฉันมีความภาคภูมิใจรู้สึกประทับใจมากที่ได้ทำงานที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์แห่งนี้ขอบคุณค่ะ
รู้สึกมีความเชื่อมั่นและศรัทธาต่อองค์กรค่ะ
รู้สึกดีที่ได้อยู่องค์กรที่ทำเพื่อส่วนรวมครับ
ขอบคุณหมอแล้วก็พยาบาล พี่ๆทุกคนแล้วก็ ที่ช่วยดูแลผม ขอขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะที่ได้ทำงานที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ทำให้ได้ทำงานตามปณิธานที่ได้ตั้งใจไว้คือศรัทธาและเชื่อมั่นในความดีงามค่ะขอบคุณค่ะ
ผมมีความภาคภูมิใจที่ให้บริการกับบุคคลทั่วไปในโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ครับ
รู้สึกอบอุ่นมากครับเหมือนโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์เป็นบ้านหลังที่สองของผมครับ
ขอขอบคุณโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยและคณะ คุณหมอทุกท่าน
เกิดที่นี่ทำงานที่นี่รักษาที่นี่ค่ะ
มีความภาคภูมิใจมากค่ะที่ได้ทำงานที่โรงพยาบาลจุฬาค่ะขอบคุณค่ะ
ดิฉันมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งค่ะที่มีโอกาสได้เป็นส่วนหนึ่งของโรงพยาบาลจุฬาในวาระครบร้อยปีนี้ค่ะ
ขอบคุณโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ที่ทำให้ผมได้มีโอกาสได้ช่วยเหลือผู้ป่วยที่ยากไร้ ขอบคุณครับ
ในชีวิตการทำงานของดิฉันทุกวันคือความภาคภูมิใจค่ะ
รักนะคะโรงพยาบาลของฉันค่ะ
พยาบาลจุฬาอยู่คู่กับสภากาชาดไทยตลอดไปค่ะ
ค่ะก็ขอขอบคุณโรงพยาบาลนะคะที่ให้โอกาสได้มาทำงานที่นี่มีโอกาสรับใช้ประชาชนค่ะ
โรงพยาบาลจุฬาทำให้ผมรู้สึกเหมือนบ้านเพราะอยู่มาตั้งแต่บรรพบุรุษครับขอบคุณครับ
รู้สึกภูมิใจในองค์กรอันเป็นสาธารณกุศลของโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ครับ
ดีใจที่ได้มีโอกาสทำอาหารอร่อยและมีคุณภาพให้ผู้ป่วยได้รับประทานค่ะ
รู้สึกภูมิใจมากครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของฟันเฟืองของโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ครับผม
มีวันนี้ได้เพราะโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์จึงรักโรงพยาบาลจุฬาครับ
รู้สึกรักและหวงแหนในคำว่าจุฬาลงกรณ์ค่ะ
ความรู้สึกที่มีต่อโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์เป็นมากกว่าความภูมิใจและความรักค่ะ
รู้สึกภูมิใจที่ได้ทำงานกับโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ที่เหมือนกับบ้านของเราค่ะ
รู้สึกเป็นเกียรติและภาคภูมิใจที่ได้ทำงานที่นี่ค่ะ
รู้สึกอบอุ่นใจทุกครั้งที่ได้มาทำงานค่ะ
จะอุทิศตนมุ่งมั่นทำงานให้กับโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ครับ
รู้สึกภูมิใจนะคะที่ได้ให้คำปรึกษาแก่ผู้ป่วยที่มีปัญหาทางด้านโภชนาการค่ะ
ขอขอบคุณโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์นะคะที่ทำให้ดิฉันอยู่แล้วรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่ายิ่งอยู่ยิ่งสวยสวยที่จิตใจค่ะ
แม้จะอายุมากถึงร้อยปีนะครับแต่ก็ยังเก๋าอยู่ครับ
รู้สึกภูมิใจนะคะที่ได้ทำงานช่วยเหลือคนค่ะ
ค่ะรู้สึกมีความดีใจแล้วก็มีความภาคภูมิใจในการที่ได้เข้ามาปฏิบัติหน้าที่ภายในโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ค่ะ
ทุกวันที่ทำงานที่นี่มีความสุขทุกวันค่ะ
มีความประทับใจมากค่ะที่ได้อยู่โรงพยาบาลนี้ค่ะ
อยากจะตอบแทนสถานที่ที่ให้กำเนิดอะค่ะ
ขอบคุณนะคะที่ทำให้หนูได้รับโอกาสที่ดีแล้วก็มีชีวิตที่อยู่ต่อไปได้ค่ะ
ขอบคุณนะคะที่ให้ลูกที่น่ารักน่ารักแบบนี้ค่ะขอบคุณค่ะ